ถ้าเกิดแก๊งมึงไม่พร้อมกูขอร้องมึงอย่าเช็คถ้าลูกพี่มึงขี้ฟ้องบอกน้องๆมึงอย่าเก๊กถ้าอยากจะเอามวลเข้ามาดังเซ็ตกูเย็ดเมียมึงดีกว่าได้เขาว่าหุ่นอย่างเอ็กซ์ก็ลงกระสุนหมดแม้กันได้มึงโดนกดลวนในเกมได้มึงจบแล้วผู้ใหญ่ขี้แพ้มึงอดทัวร์วัตยาบอยเมืองถังที่มาเด็กที่มึงบอกว่าขี้ยากเลยจะเล่นหมดตัวแม่เย็ดเลยพวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกเอ้พี่กูเนี่ยบางสองน้องกูเหน็บก๊อกเอ้พวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกเอ้ no stylist กูปฏิเสธพ็อปเอ้พวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกเอ้โดนกูปิดตาก่อนจะปิด job เอ้พวกกู feel นอกมึงก็เด็กบล็อกบอกกูติดยาตอนเนี้ยเพลงกูติด top เอ้แล้วกูเวทอยู่ในเกต top เอ้มึงก็ respect ไม่เช็ค off เอ้เจอต่อหน้ามึงก็ไม่กล้ารอบมึงเด็กงแงอ่อนแอได้แต่อ้างพ่ออ่ะมึงชอบคิดว่ามึงเหนือกว่าเพราะมึงเอาศักดิ์ศรีแดงไม่ได้มาไว้เหนือบาทถ้าไม่พอใจเย็ดแม่มึงก็ลบเพื่อนพัทยาบอยชลบุรีผู้ครบเครื่อง
พวกมึงไม่ต้อง get อะพวกกูหลุดลอยเหมือนกูได้ล่องเจ็ตอะ กูจะมีหลายอย่างต้องเฮ็ดอะก่อนออกจากบ้านสักวันนะผมต้องเป๊ะไม่เอายาเม็ดยาเคยาอีแล้วกู take care เช็คกันทุกนาทีรีฟอร์ไลท์วิดกันชาลีน้ำสมุนไพรทำให้กูตาดีก่อนออกจากบ้านทำให้กูตาแดงแล้วกูเดินอยู่ในห้างเป็นบีบอยมาแมนมีพลังวิเศษมันก็เป็นปาแมนอยากจะมีเรื่องกูอยากโดนยาแดงเห็นพวกมึงแล้วทำให้กูหาแทนพวกมึงเดินมาแต่พวกกูมาแวนกูผสมปูนแล้วก็ใส่กาแลมแล้วก็ชุดที่กูใส่มันก็ราคาแพง
ถ้าเกิดแก๊งมึงไม่พร้อมกูขอร้องมึงอย่าเช็คถ้าลูกพี่มึงขี้ฟ้องบอกน้องๆมึงอย่าเก๊กถ้าอยากจะเอามวลเข้ามาดังเซ็ตกูเย็ดเมียมึงดีกว่าได้เขาว่าหุ่นอย่างเอ็กซ์ก็ลงกระสุนหมดแม้กันได้มึงโดนกดลวนในเกมได้มึงจบแล้วผู้ใหญ่ขี้แพ้มึงอดทัวร์วัตยาบอยมึงไม่ต้องถามถึงที่มาจากที่มึงบอกว่าขี้ยากกูเลยจะเล่นมึงหมดตัวแม่เย็ดมึงไม่พร้อมกูขอร้องมึงอย่าเช็คถ้าลูกพี่มึงขี้ฟ้องบอกน้องๆมึงอย่าเก๊กถ้าอยากจะเอามวลเข้ามาดังเซ็ตกูเย็ดเมียมึงดีกว่าได้เขาว่าหุ่นอย่างเอ็กซ์ก็ลงกระสุนหมดแม้กันได้มึงโดนกดลวนในเกมได้มึงจบแล้วผู้ใหญ่ขี้แพ้มึงอดทัวร์วัตยาบอยมึงไม่ต้องถามถึงที่มาจากที่มึงบอกว่าขี้ยากเลยจะเล่นหมดตัวแม่เย็ด
ไก่ไข่เพิ่มไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบไข่เพิ่มไหมไข่ดันไก่ดันไก่กูอยู่ไหนมึงเอาไปเอามาคืนด้วยดิมึงบอกมึงเขียนก่อนไอสัตว์มึงเขียนก่อนลูกบิดขอร้องน้องๆทำไมพร้อม อย่ามาเก๊ก พวกกูคู่สัตว์ มึงไม่ต้องเช็คเช็คโปรดิวเซอร์ยังบอกว่ากูเทจาน ไอสัตว์ ข้าวมึงแดกอยู่เทจานเทจานน้ำที่มึงแดกอยู่ไอสัตว์ที่กูตบบานตบบานกูไม่ใช่พิเศษไอสัตว์แต่กูทำมึงสมสาร
โอ้
กระจอก
สามบาทห้าแดงแล้วเด้อ
มึงไหวไหมเนี่ยเด็กเหี้ย
บาท
10-4
เหี้ยต่อยก็กาก